ครับผมสวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ขับรถนะครับออกต่างจังหวัดหรือว่าขับรถในเมืองรถติดๆนะครับ ถ้าเรารู้ว่าคันข้างหน้านะครับไฟเบรกเขาเสียนะครับ ไฟเบรกเขามีปัญหานะครับ เวลาเขาเบรกแล้วไฟเบรกมันไม่ขึ้นเราอย่าขับตามเด็ดขาดนะครับอันตรายนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เวลาขับรถเนี่ยถ้าเรา มองนะครับ แล้วเราไม่รู้ว่าเขาเบรกหรือไม่เบรกนะครับอันตรายครับ ก็ คลิปนี้ก็จะมาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆรับฟังนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูคลิปกันเลยครับ เรา ขับตามรถที่ไม่มีเบรก ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราเขาเบรกกันนะครับเนี่ยครับเขารถเขาไม่มีเบรกนะครับ อันตรายนะครับเพื่อนๆต้องระวังให้ดีครับทิ้งระยะห่างนี้นะครับ วิธีการสังเกตนะครับเรา เราก็ดูไฟเบรกคันข้างหน้าไปอีกทีหนึ่งนะครับด้านหน้าของคันที่อยู่ที่ไม่มีไฟเบรกนะครับเราก็ดูนะครับ ดูจากด้านข้างๆนะครับจากซ้ายขวานะครับเราสังเกตดีๆครับ ด้านหน้าที่เขาไม่มีไฟเบรก นะครับคันข้างหน้าที่เขาไม่มีไฟเบรกนะครับ เราก็สังเกตดีๆครับ เราจะสังเกต ได้ยังไงนะครับก็ดูไฟเบรกจากเลนซ้ายเลนขวาแล้วก็ เวลาเราขับนี้นะครับเราก็เยื้องๆนะครับอย่าตรงเลนนะครับ อย่าตรงกลางแล้วก็เยื้องๆหน่อยครับให้เห็นไอ้คันข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาเบรกหรือไม่เบรกอะไรยังไงนะครับเราก็ ดูให้ดีๆครับ อย่าง แต่ถ้าทางที่ดีนะครับเราก็พยายามนะครับ แซงนะครับแล้วก็เปลี่ยนเลนออกไปเลยนะครับ ไปให้พ้นเลยนะไม่ควรขับตาม ระยะประชิดนะครับทิ้งระยะห่างนะครับเปลี่ยนเลนได้เปลี่ยนไปเลยครับแซงหรือแซงไปได้ก็แซงไปเลยครับเพราะว่าถ้าขับ ตามเนี่ยอันตรายครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเขาจะเบรกเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับบางทีเบรกกระชั้นชิดนะครับไฟเบรกเขาไม่ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะเผลอไปชนตูดเขาได้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับระวังให้ดีๆนะครับสำหรับรถที่เขาไม่มีไฟเบรกนะครับ อันตรายจริงๆครับ อันตราย สำหรับมือใหม่เลยนะครับที่ยังขาดประสบการณ์นะครับยังดูไม่ออกว่าเออรถเรากับรถเขานะครับ วิ่งเข้าเขาวิ่งใกล้เข้าหากันแล้วนะครับแล้วทีนี้ ก็จะทำให้อ่า บางทีเราขับไปไปบางทีเราขับไปเนี่ยเผลอๆนะครับเขาเบรกแต่เรา เบรกไม่ทันนะครับก็อาจจะไปชนตูดเขาได้นะครับ การขับรถตามรถที่มี ที่ไม่มีไฟเบรกนี่ก็ อันตรายทีเดียวนะครับฝากเพื่อนๆมือใหม่ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม เอ่อเวลาขับรถนะครับทำไมผมถึงบอกเพื่อนๆว่า ให้สังเกตไฟเบรกของคันข้างหน้า ของคันข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับก็คือคันที่ขยับไปอีกทีประมาณ หนึ่งคันสองคันสามคันข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า บางทีนะครับ รถที่เราขับตามอยู่นะครับ เราเขาไม่ไฟเบรกเขาไม่ทำงานหรือว่าไม่มีไฟเบรกนะครับหรือว่าไฟเบรกเขาเสียเขายังไม่ได้ ทำการซ่อมนะครับเขาก็เอาออกมาขับนะครับ บางทีเราขับเพ้อเลยนะครับขับไปเรื่อยๆนะครับขับตามกันไปนะครับ ไอ้ไฟเบรกที่เขาเบรกเนี่ยมันก็จะแยงตาเราทำให้เรารู้ว่าคันข้างหน้าเบรกแต่ถ้าสมมติว่าไฟข้างหน้าเขาไม่มีไฟเบรกนะครับมันก็ไม่แยงตาครับมันก็ไม่สะดุดตาเรานะครับเราก็ไม่รู้ว่าเขาเบรกนะครับ มันก็อาจจะทำให้เรานะครับ เกิดการชนท้ายได้นะครับดังนั้นผมก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่า ไฟหน้ารถ เมื่อเขาจอดนะครับเมื่อมีการชะลอรถก็จะมีไฟเบรกข้างหน้ารถนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคันข้างหน้าเราเขาไม่มีไฟเบรกนะครับในตอนกลางวันด้วยนะนะครับไฟเบรกเขาก็ไม่แยงตาเรานะครับไม่สะดุดตาเราเราก็ไม่รู้ว่าเขาเบรกนะครับ อันนี้ ผมก็เลยถึงบอกเพื่อนๆว่านะครับเวลาเราขับรถนะครับเราอย่ามองแค่ว่าคันหน้าอย่างเดียวนะครับ ให้เรามองไปถึงคันข้างหน้าของคันข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขามีการเบรกอะไรไหมนะครับ จุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับก็คือว่าให้เรา มองลอดนะครับ ลอดกระจกของคันข้างหน้าเรานะครับ มันจะเห็น คันของหน้าคันข้างหน้าของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขาเบรกไหมนะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆระมัดระวังด้วยนะครับเราขับรถนะครับเราก็สังเกตด้วยนะครับว่าเอ๊ะ คันข้างหน้าเขาเวลาเขาเบรกเนี่ยไฟเขาขึ้นไหมนะครับ ถ้าไฟเบรกเขาไม่ขึ้นนะครับ เราเปลี่ยนเลนนะครับไปอยู่เลนอื่นเลยครับอาจจะแซงไปอาจจะแซงขึ้นไปนะครับหรือเปลี่ยนเลนไปอีกเลนหนึ่งนะครับเพราะว่า สำหรับมือใหม่นะครับถ้าเราไปขับตามรถที่ไฟเบรกเขาไม่มีนะครับ อันตรายครับบอกได้เลยว่าอันตรายมากๆครับ ถ้าสมมุติว่ามีการเบรกนะครับด้านหน้าเขาเบรกกันถ้าเราไม่ได้ เราเผลอเลยเรามือ ไปแป๊บเดียวนะครับเขาเบรกนะครับ ไฟเบรกเขาไม่ขึ้นนะครับ เมื่อไฟเบรกเขาไม่ขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะเข้าไปชนตูดเขาได้นะครับ พอชนตูดเขาได้ปุ๊บเนี่ย แล้วทีนี้ ไฟเบรกเขาพังนะครับเราก็ต้องไปซ่อมไฟเบรกให้เขานะครับโดยฟรีๆเลยนะครับ โดยที่เขาไม่ต้องออกตังค์เองนะครับอันนี้อันตรายครับก็เตือนมือใหม่ไว้นะครับไว้เป็นแนวทางนะครับไว้ไว้เป็นประสบการณ์นะครับ เนี่ยครับอย่างข้างหน้าเขาเบรกกันนะครับ แต่ไฟ ไฟข้างหน้ารถเรา มันไม่ขึ้นนะครับเขาไม่ขึ้นเลยครับเขาเบรกเขาเบรกเลยนะแต่ไฟเบรกมันไม่ขึ้นนะครับ ก็ฝากเตือนเพื่อนๆไว้นะครับไว้เป็นประสบการณ์นะครับสำหรับมือใหม่นะครับว่าเออถ้าเรา ขับรถมาเจอรถคันข้างหน้าเนี่ยไฟเบรกเขาไม่มีนะครับเราอย่าไปตามเด็ดขาดนะครับอันตรายครับนี่ครับเขาเบรก เขาเบรกแล้วนะครับแต่ไฟเบรกไม่ขึ้นนะครับวิธีการก็คือเราก็ต้องเปลี่ยนเลนนะครับแซงไปนะครับ ไปอยู่เลนอื่นนะครับ หาจังหวะดีๆครับ สมมติว่าอ่ะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหาวิธีหาจังหวะแซงนะครับ ผม จะหาจังหวะแซงนะครับมองกระจกขวาครับ มีรถมาครับแซงไม่ได้ครับไม่เป็นไรตามไปก่อนครับแต่เราแต่เราต้องระมัดระวังนะครับจ้องไว้เลยครับว่า ถ้าข้างหน้าเขามีเบรกนี่เราชะลอเลยครับ อาจจะทิ้งระยะห่างจากเขานะครับสักหน่อยนึงนะครับ เพื่อเผื่อว่ามีการเบรกกระทันหันหรือว่าอะไรยังไงเราจะได้ไม่ไปชนท้ายเขานะครับ อ่ะเราก็ตามขับตามไปก่อนครับแต่ก็พึงระวังนะครับมอง เลนขวานะครับว่า เขามีเบรกกันไหมนะครับเราก็ขับนะครับทิ้งระยะห่างนิดนึงครับ ขับตามไปก่อนครับ หาจังหวะแซงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าด้านหน้านะครับ รถตามกันเป็นพวนเลยนะครับด้านหลังรถก็ยังตามมานะครับ เราออกไม่ได้เลยนะครับหาจังหวะแซงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับขับตามนะครับแต่ว่าก็ทิ้งระยะห่าง สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ อันตรายครับเวลาเราขับรถ ตามรถที่ไม่มีไฟเบรกนะครับ มัน เราก็ต้องอาศัยนะครับว่าเออ รถข้างๆเขาเบรกกันนะครับ เราก็ต้องเบรกตามครับ เบรกตามเลยครับ แล้วก็ดูนะครับว่ารถเราวิ่งเข้าไปใกล้รถของเขาไหมนะครับ ถ้าเราวิ่งเข้าไปใกล้เขาเนี่ยนะครับ โดยที่ไฟเบรกเขาไม่ขึ้นเราก็เราก็เราก็เบรกเลยครับ เบรกให้ทิ้งระยะห่างเลยครับ เพราะว่าโดยจิตสำนึกแล้วนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ตาเราจะจ้องไปที่ไฟเบรกอยู่แล้วครับถ้าเพื่อนๆนะครับเห็นไฟเบรกข้างหน้าเนี่ย ก็คือเราก็จะเบรกตามไฟเบรกข้างหน้าเลยนะครับแต่เมื่อใดนะครับที่เรามองไม่เห็นไฟเบรกนะครับ อันตรายครับเพราะว่า ตาเรา ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีเป้าหมายในการจับจ้องนะครับ มันก็จะทำให้เรานะครับ อาจจะขับไปชนท้ายเขาได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับไว้เป็นประสบการณ์นะครับถ้าเพื่อนๆขับรถใหม่ยังไม่ชินยังไม่เคยออกถนนใหญ่นะครับ ก็อ่าผมก็แจ้งไว้เป็นประสบการณ์นะครับหาจังหวะนี้นะครับจังหวะนี้อ่าได้ครับรถเขาทิ้งระยะห่างนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวเลยครับ แซงขึ้นมาครับเร่งความเร็วครับ เมื่อเร่งความเร็วได้แล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปอยู่เลน กลางของเรานะครับมองกระจกข้างครับอ่าเห็นด้านหน้าเต็มคันเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ หมุนพวงมาลัยมานะครับก็ค่อยหักมาปุ๊บ อ่าเข้ามาในซอยปุ๊บอ่าเราก็ขับตามของเราไปนะครับ นี่แหละครับ ก็ฝากไว้นะครับให้เพื่อนๆระวังกันไว้นะครับ อ่าขับรถออกต่างจังหวัดออกเที่ยวใหม่ๆนะครับมือใหม่ป้ายแดงมาเลยนะครับ ไม่มีประสบการณ์นะครับ เราเวลาเราขับตามเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเขา นะครับมีไฟเบรกด้วยไหมนะครับคันข้างหน้านะครับ อย่างจังหวะนี้นะครับปล่อยแซงครับ รถเขาวิ่งมานะครับเราปล่อยแซงเลยครับให้เขาแซงไปครับ เรามือใหม่เราจะเข้าไปจี้ครับ อ่าทิ้งระยะเท่าเดิมนะครับทิ้งระยะเท่าเดิมจากคัน อ่าพี่แท็กซี่นะครับที่เราทิ้งระยะมานะครับแต่พอเขามาเข้าพอมีคันอื่นเข้ามาแซงเราก็ปล่อยเขาแซงไปครับเราก็ทิ้งระยะเท่าเดิมครับอ่าครับ เราก็ขับไปตามปกติครับ นี่แหละครับไว้เป็นประสบการณ์นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูว่าเออออกต่างจังหวัดนะครับมันก็มีหลายรูปแบบนะครับ รถหลายรูปแบบให้เราได้ ดูนะครับถ้าเรารู้มาก่อนว่าเป็นลักษณะนี้ เราก็จะได้แก้ไขได้ถูกต้องครับ เอาละครับ เมื่อคันข้างหน้านะครับเขาออกซ้ายนะครับเราก็เติมคันเร่งนิดนึงครับเพื่อให้รถเรานะครับเพิ่มความเร็วมากขึ้นนะครับเพื่อจะได้ไม่ทิ้งระยะห่างจากคันข้างหน้าเยอะเกินไปครับทีนี้คันข้างหลังเขาก็จะได้ไม่ ติดนะครับ แล้วก็ขับตามไปครับผมนี่แหละครับสำหรับการขับรถออกต่างจังหวัดนะครับวิธีดูไฟเบรกนะครับ สังเกตไฟเบรกรถเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าเขาทำงานไหมนะครับ ถ้าเขาไม่ทำงานเราก็ ต้องเลี่ยงเลยครับสำหรับมือใหม่นะครับอย่าได้ตามเข้าไป ใกล้ๆนะครับอย่าเด็ดขาดเลยนะครับผมเตือนไว้เลยนะครับ ฝากไว้เพื่อนๆนะครับไว้เป็นแนวทางไว้เป็นประสบการณ์นะครับให้เพื่อนๆได้รับรู้ไว้นะครับว่า ลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นยังไงนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับมือใหม่นะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับ สำหรับเพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ